ชาวเน็ตขุดโพสต์เดือดอุ๊งอิ๊งแพทองธารหลังเคยโพสต์ถึงสุขภาพทักษิณชินวัตร เรียกว่านาทีนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่ชาวเน็ตพุ่งเป้ามากที่สุดสำหรับอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหลัง ทักษิณชินวัตรคุณพ่อของเธอกลับมารับโทษที่ประเทศไทย หลังจากอยู่ต่างประเทศนาน สิบเจ็ด ปีโดยสิ่งที่ทำให้ดลกออนไลน์ร้อนแรงขึ้นมาเมื่อมีข่าวว่าทักษิณชินวัตร นั้นได้ถูกย้ายมาคุมตัวที่โรงพยาบาลตำรวจในช่วงเวลาหนึ่งนาฬิกา นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยว่าเข้ารับการรักษาตัวณโรงพยาบาลตำรวจอาคารมหาภูมิพลราชานสรแปดสิบแปดพรรษา ชั้น สิบสี่ หรือหอผู้ป่วยพิเศษระดับสูงห้องรอยัลสวีทรอยัลสูทหมายเลข หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง สิ่งที่ทำให้หลายคนอดสงสัยไม่ได้คือก่อนหน้านี้นายทักษิณนั้นได้มีการโชว์ว่ายน้ำต่อยมวย และเล่นกีฬาอยู่ตลอดเวลาแต่อยู่ๆเมื่อกลับมารับโทษเพียงแค่หนึ่งวันกับสุขภาพย่ำแย่ลงเร็วขนาดนี้ นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตพากันไปขุดโพสต์เก่าของลูกสาวทักษิณ อุ๊งอิ๊ง ในช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์อินสตาแกรมปรากฏว่าโพสต์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อุ๊งอิ๊งพาคุณพ่อไปตรวจสุขภาพ ก่อนโพสต์ข้อความว่าตรวจสุขภาพกันหน่อยแข็งแรงดี ลูกหลานก็ดีใจค่ะ มีการปิดคอมเมนต์ทั้งที่ในส่วนของโพสต์อื่น ไม้ยมกเปิดให้ประชาชนสามารถคอมเมนต์ได้ปกติอย่างไรก็ตามชาวเน็ตหลายคนต่างพากันตั้งคำถามว่าเหตุใดอยู่ๆอุ๊งอิ๊งถึงเลือกปิดคอมเมนต์โพสต์นี้ ขณะที่อุ๊งอิ๊งยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวหรือตอบโต้ในประเด็นดังกล่าว